สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide กับนิว คนธนานวัฒนชาติวงศ์นะคะ มาพบคุณผู้ชมทุกๆ สัปดาห์แบบนี้ แล้วก็สวัสดีเดือนใหม่พฤศจิกายน อีกไม่กี่วันก็จะเข้าเทศกาลลอยกระทงกันแล้วละค่ะ เรียกว่าปีนี้เนี่ยโอ้โห น้ำนองเต็มตลิ่ง น้ำเยอะจริง ๆ เลยละค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ประเพณีดีๆ ให้ต่างชาติให้ได้เห็นกันด้วยนะคะ ส่วนรายการ The Guide ก็ยังคงคัดสรรภาพยนตร์ รวมไปถึงรายการต่างๆ ที่น่าชมมาฝากกันด้วย จะได้วางแผนการดูล่วงหน้ากันด้วยนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้จะมีอะไรน่าชมบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ มาชมภาพยนตร์โรแมนติกน่ารักจากอเมริกา เรื่องราวของวัยรุ่นที่มีพรสวรรค์แต่เป็นพวกติสแตกปลงกับชีวิต อยู่ไปวันๆไม่มีเป้าหมาย เพราะคิดว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาก็ต้องตายอยู่ดี แล้วจะเอาอะไรกับชีวิตมากมายทำให้ไม่มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต แต่แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขานั้นลุกขึ้นมาวิ่งไล่ตามหาความฝันของตัวเอง จนประสบความสำเร็จต้องไปชมตัวอย่างกันค่ะ อย่าพลาดชมภาพยนตร์เอาใจวัยรุ่นที่กำลังอยู่ในช่วงค้นหาตัวเอง และกำลังตั้งคำถามว่าเรามีชีวิตไปเพื่ออะไร ภาพยนตร์เรื่องนี้จะให้คำตอบที่ดีสำหรับผู้ชม ผ่านการแสดงของเฟรดดี้ไฮมอร์และนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างเอมมาโรเบิร์ตที่ถ่ายทอดเรื่องราวความโรแมนติกที่ไม่มีซีนที่หวานเวอร์ แต่ก็สร้างความฟินได้กำลังดี ในวิชารักอยากให้เธอช่วยติว The Art of Getting By อาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ มาชมภาพยนตร์สืบสวนสอบสวนแนวฆาตกรโรคจิต สร้างจากนวนิยายขายดีติดอันดับโลกนะคะ อย่าง The Snowman หรือชื่อไทยคือ Harry Hole กับคดีฆาตกรมนุษย์หิมะ โดยได้นักแสดงเจ้าบทบาทอย่าง Michael Fassbender มารับบทเป็น Harry Hole เจ้าหน้าที่สืบสวนฝีมือเยี่ยมที่ไขคดียากๆมามากมายค่ะ แต่ว่าคราวนี้เป็นคดีที่ท้าทายที่สุดในชีวิตในการเป็นตำรวจ ในการคลี่คลายปมในการหายตัวของหญิงสาวรายหนึ่ง ที่เกี่ยวพันกับฆาตกรต่อเนื่องที่ใช้นามแฝงว่า The Snowman ไปชมตัวอย่างกันค่ะ อย่าพลาดชมภาพยนตร์แนวอาชญากรรม ฆาตกรรม แล้วก็ชิงไหวชิงพริบทั้งวายร้าย และตำรวจที่พลิกเกมกันไปมาตลอด ทั้งจากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าในการตามจับฆาตกรโรคจิต ด้วยหลักฐานเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือตุ๊กตาหิมะค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับฉากโหดๆ การฆ่าแบบแปลกๆ เอาใจคอภาพยนตร์สาย hardcore ใน The Snowman Harry Hole กับคดีฆาตกรมนุษย์หิมะ อาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2 ทุ่มตรง ทาง True Movie Hits ช่อง 135 และ 224 ค่ะ มาชมภาพยนตร์อาชญากรรมจากประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ เรื่องราวของหน่วยงานรักษาความปลอดภัยและการกู้ภัยของตำรวจแห่งกรุงโตเกียว ที่มีสุดยอด 3 หน่วยงาน ซึ่งได้รวบรวมสุดยอดฝีมือของกรมตำรวจมากประสบการณ์ที่หาตัวจับยาก มาทำภารกิจเพื่อช่วยเหลือตัวประกัน แต่ทั้ง 3 หน่วยนั้นกลับต้องมาขัดแย้งกันซะเอง แต่จะด้วยเหตุผลอะไรต้องไปชมตัวอย่างกัน อย่าพลาดชมภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันของตำรวจสุดเฉียบที่มีเป้าหมายเดียวกันเพื่อช่วยตัวประกันให้สำเร็จ แต่ตำรวจทั้ง 3 หน่วยงานจะหาทางออกในความขัดแย้งครั้งนี้ เพื่อให้ตัวประกันมีชีวิตรอดในเวลาอันสั้นที่สุดได้อย่างไร ติดตามได้ค่ะใน S มือปราบเหนือมนุษย์ S The Last Policeman Recovery of Our Future วันพฤหัสบดีที่ 10 พฤศจิกายน เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ มาชมภาพยนตร์จากจีนแผ่นดินใหญ่แนวโรแมนติกแฟนตาซี ผ่านผลงานการแสดงของเจ้าเหวย นักแสดงมากความสามารถในบทองค์หญิงผู้สูงศักดิ์แต่เธอนั้นต้องสวมหน้ากากปกปิดใบหน้าจากรอยแผลที่ถูกทำร้ายจนเสียโฉมไปค่ะ ชีวิตที่ดูเหมือนไม่มีความหวังและกลับมามีหวังอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเธอได้พบกับปีศาจจิ้งจอกสาว ที่สามารถทำให้เธอนั้นกลับมาสวยได้อีกครั้ง และมีข้อแลกเปลี่ยนที่เธอต้องแลกแล้วมันคืออะไรเราไปชมตัวอย่างกันค่ะ อย่าพลาดชมภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ทุ่มทุนสร้างกว่า 150 ล้านหยวน แต่สามารถกวาดรายได้ไปได้ถึง 750 ล้านหยวนด้วยกัน นำแสดงโดยซุปตาเจ้าบทบาทอย่างเจ้าเหวย หนุ่มเฉินคุนและโจสุนนะคะที่มาถ่ายทอดเรื่องราวความรัก ในภาพยนตร์จีนย้อนยุคโปเยโปโลเยศึกรักหน้ากากทอง Panda Skin 2 The Resurrection เสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนเวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Chinese Mall ช่อง 140 และ 225 ค่ะ มาชมภาพยนตร์จีนผลงานของซุปตานักบู๊เฉินหลง ที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปแอคชั่นและผจญภัยไปกับงาน ผสมผสานความเป็นกังฟูและโยคะของฝั่งอินเดีย ที่ลงตัวในสไตล์บู๊ล้างผลาญฉบับเฉินหลง โดยได้ผู้กำกับคู่บุญนะคะอย่างสแตนลีย์ตงค่ะ มานั่งแท่นกำกับ โดยมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมบอลิวูดที่มีคนจีนไปเป็นตัวเดินเรื่องได้อย่างสนุกและน่าประทับใจค่ะ อย่าพลาดชมภาพยนตร์แอคชั่นสไตล์ฟัดมันฮาพร้อมกับทีมนักแสดงมากมายมาช่วยเสริมทัพความมันกัน ทั้งหนุ่มหลี่จื้อถิง และนางฟ้าโยคะแห่งเอเชียอย่างหมู่ชี่หมีหยา นอกจากนี้ก็ยังร่วมด้วยซุปตาคับคั่งนะคะจากฝั่งบอลิวูดด้วยกัน นั่นก็คือดิชาพาตานี อเมราคาสตู และโซนูซูดในภาพยนตร์ที่กระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดีย จนโกยรายได้ติด1ใน 10 อันดับของภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของเฉินหลงในจีน กับโยคะสู้ฟัด กังฟูโยคะ ศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายนเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Chinese Mall ช่อง 140 และ 225 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจคุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ พบกับซีรีส์ย้อนยุคแนวสืบสวนสอบสวนจากแคนาดาที่มีมาถึงซีซั่น 14 แล้วล่ะค่ะ จะเป็นอย่างไรเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้นะคะ ใน Murdoch Mysteries
Sometimes I think the world is teetering on the brink of madness.
ซีซั่นที่ 14 ทุกวันพุธและพฤหัสเวลา 3 ทุ่มตรง เริ่ม 9 พฤศจิกายน นี้ทาง
I wouldn't put it quite that dramatically, but yes.
True Series ช่อง 240 ค่ะ
I am just a policeman.
Yes, sir, but you're terribly handsome.
Oh, aren't you sly?
มาชมซีรีส์จากเกาหลีใต้แนวอาชญากรรมกฎหมายระทึกขวัญ เรื่องราวของอัยการตุลาการฝึกหัดที่รับภารกิจบางอย่าง จนถูกหักหลังและกลายเป็นนักโทษ เพื่อหาความจริงเขาจึงลุกขึ้นสู้และแก้แค้น เรื่องนี้นำแสดงโดยนักแสดงนำนะคะอย่างคังฮานึน อียูยองและอีกมากมาย จะเป็นยังไงเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ไรเดอร์ตุลาการกระหายแค้น ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่ม 6 พฤศจิกายนทาง True Korean Mall ช่อง 141 และ 238 ค่ะ
내 전부를 걸었다.
มาดูสัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกสายพันธุ์ต่างๆกันค่ะ นั่นก็คือวาฬนั่นเอง พวกมันถูกยกให้เป็นนักล่าแห่งมหาสมุทร ซึ่งจะเป็นอย่างไรเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อย่างไรต้องติดตามได้นะคะใน Ocean Super Predators สุดยอดนักล่าแห่ง
And with intensive killing schools,
มหาสมุทรศุกร์ที่
they pass on lethal legacies.
11 พฤศจิกายนเวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Y ช่อง 39 และ
The geniuses of the sea.
559 ค่ะ มาเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวไปกับ2หนุ่มคนรุ่นใหม่จากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่กันค่ะ พวกเขาจะเดินทางท่องเที่ยวในหลายๆประเทศ จะเป็นยังไงเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ได้นะคะใน Lingo Tango
捍卫母语，积极推广传统活动。
ตามภาษาคนเดินทางทุกวันจันทร์และอังคารเวลา 3 ทุ่มตรง
只为了让这面临消失的语言能活络起来。
เริ่ม 8 พฤศจิกายน ทาง True Explore Life ช่อง 560 ค่ะ
认识你真是有缘，你好，你好，谢谢你带着我们去跑去跑，不怕鸡同鸭讲，宇宙就是我家，障碍走开，让我叽里咕噜闯天下。
มาร่วมเดินทางสู่พม่าไปกับ Simon Reef นะคะ จะพาไปถ่ายทำยังเมืองต่างๆ และบางเรื่องพิเศษแบบเจาะลึก เช่น เข้าไปถ่ายทำกองทหารของพม่าอย่างใกล้ชิด จะเป็นอย่างไรเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นะคะใน
I witness how Burma's all-powerful military has turned on its own people,
This World Burma with Simon Reef โลกใบนี้ตอนที่ พม่ากับ
driving hundreds of thousands of Rohingya Muslims from their homes.
Simon Reef พุธที่ 9 และ 16 พฤศจิกายนเวลา 3 ทุ่มตรง
Like nothing I have seen
ทาง True Explore Life ช่อง 560 ค่ะ
anywhere on planet Earth, this speaks of a biblical exodus.
มาดูเมืองที่เคยจอแจผู้คนหนาแน่นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลในแต่ละประเทศ แต่เมื่อโลกเกิดโควิด -19 ขึ้นมา ประเทศต่างๆมีการปิดประเทศ เมืองเหล่านี้ก็จะเงียบเหงาลงทันที แต่ละเมืองต้องมีการปรับตัว จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยค่ะ
เราทุกคนทำกิจกรรมทุกอย่างบนนั้น
ติดตามได้นะคะใน The Active City เมืองที่ไม่เคยหลับไหล
และเราก็อยู่ในอาคารเมื่อรถยนต์เข้ามาสู่เมือง
ศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายนเวลา
ซึ่งมันคือการเปลี่ยนผ่านที่
3 ทุ่มตรงทาง True Explore Site ช่อง 561 ค่ะ
รุนแรงมากๆในสังคมของมนุษย์
Is a hard shift.
เมื่อคุณดึงสมาชิกออกจากเมือง เมืองนี้มันก็จะตาย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับตัวอย่างภาพยนตร์และรายการที่ให้ความบันเทิงดูแล้วอย่าลืมวางแผนการรับชมด้วยนะคะ ส่วนใครยังไม่ติดตามเพจ Facebook ของ The Guide รีบเข้าไปกดไลค์หรือกดติดตามกันได้นะคะกับ Facebook theguide.tv ค่ะ เพื่อติดตามข่าวสารกิจกรรม หรือว่าเกมที่นำมาให้ร่วมสนุกกันด้วย ส่วนวันนี้มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วนะคะ นิวและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ